สวัสดีจ้าทุกคน มื้อนี้ก็มาพบกับใหม่อีกแล้วเด้อจ้า มื้อนี้มันกะสิพาทุกคนมาเบิ่งงัวเด้อจ้า ตอนนี้งัวน้องม่อนกะออกลูกแล้วเด้อจ้า ออกมาได้เป็นอาทิตย์แล้ว เดี๋ยวน้องม่อนสิพาไปเบิ่งกันเลยเด้อจ้า นี่จ้าทุกคน ตอนนี้งัวกะกำลังกินเฟียงกินหญ้าอยู่เด้อจ้า นี่ อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศ เหมือนฝนสิตกเลย มันเป็นแบบมีเมฆเป็นฟ้าครึ้มๆ จั่งใดก็บ่รู้ ใส่ละงัวน้อย นี่ ตอนนี้เราก็มีสมาชิกมาเพิ่มเป็นสามโตแหละ เป็นงัวแม่ทั้งหมดเลย นี่ทุกคนเห็นบ่ อันนี้ก็จะเป็นงัวยายเด้อจ้า ตัวนี้ นี่ หอม นี่งัวเฮา ชื่อว่าหยก ตอนนี้หนูชื่อหยกนะคะ เคยกินยังทันได้เป็นอ่ะ หยก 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 เบิ่ง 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 เพิ่นย่างแข็งแล้วเด้ เพิ่นนะ ตอนออกมาใหม่ๆ ก็คือแบบบ่มีคนเห็นเลย น้องม่อนกลับจากขายของ มาเห็นแม่มันกำลังกินน้องงัว มาเห็นพอดีพอดี นึกว่ามันมาทันได้ออกลูก บ่เห็นลูกมัน ลูกมันจะว่าย่างแข็ง จะว่าออกคอกแล้ว ดีตอนมาเห็นพอดีได้น้องงัว ได้หลายเติบอยู่จ้ะ อันนี้ก็จะเป็นแม่มัน แต่มันสีมันเป็นสีจั่งใดบุ น่าสิสีคือแม่ สีออกดำๆ นะ อันนั้นก็สิเป็นอ้าย อ้ายชื่อกำไล ตอนน้อยๆ นี่ให้บายอยู่เด้ ตอนนี้รู้สึกว่าจะบ่ให้บายละ สิเริ่มมึนละ เอา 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 ขี้แต่วันนี้ เอา เนี่ย ขี้ไปนิดหน่อย เบิ่งนะ แม่ลืมลูกดีดีเด้อ ห่าเทื่อลูกไปนอน นอนอยู่ไกลๆ แม่ก็กินหญ้าเซยพุ้นล่ะเนาะ เออ จับมัน มันสิจับบ่ น้อยๆ น้อยๆ มันให้จับอยู่ หัวกะหยองๆ จ้ะ เบิ่งในหัว คือจั่งคนหัวหยอง อีนี่ได้แต่ลูกตัวแม่ ได้ลูกน่าจะสี่ตัวแล้วมั้ง ได้ตัวแม่ทั้งเบิดเลย ดีอยู่มันฮู้ เบิ่งจ้ะ ฝนก็บ่ตก รู้สึกว่าจะแล้งมากเลย นี่นะจ้าทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มอนนำเด้อจ้า แล้วเจอกันคลิปหน้าจ้า